อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีครับคุณครู
อ่าวันนี้ในชั่วโมงซ่อมเสริมของพวกเรานะคะหลังจากที่พวกเราเรียนในคาบที่แล้วไปแล้วเรื่องอะไรจำได้ไหมการบวกการลบการคูณแล้วก็การหารนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนทุกคนไปเล่นเกมอยากเล่นไหมลูก
ยา
อ่าวันนี้เดี๋ยวจะพาไปร้านซูชิไปไหมคะ
ไป
อ่าอยากไปนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยคุณครูจะพานักเรียนทุกคนไปร้านซูชิให้นักเรียนทุกคนได้เลือกนะคะซูชิที่พวกเราอยากกินนะดีไหมนะคะจะเป็นการบวกลบคูณหารละคนค่ะวันนี้นะคะจะมีซูชิเนี่ยหลากหลายราคาเลยให้พวกเราได้เลือกอยากเล่นหรือยัง
ยา
อ่าอยากแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ครูจะตั้งร้านที่ตรงนี้นะคะและเดี๋ยวจะแจก นี่ จะเป็นเหมือนเหมือนจานให้พวกเราได้หยิบซูชิใส่มาดีไหมอ่าเดี๋ยวครูแจกให้คนละหนึ่งใบนะคะหนึ่งใบ ค่ะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นปุ๊บให้นักเรียนไปดูนะคะว่าในจานของพวกเราเนี่ยมีซูชิอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วไปเลือกได้เลยอ้าวโอ้โหเดี๋ยวนะคะใจเย็นนะลูกร้านครูจะพังนะคะอ่าใจเย็นนะลูกโอ้โห
การเดียวได้แล้วครับ
อ่า
ผมได้แล้วผมได้แล้ว
ไหนเดี๋ยวหยุดหยุดใครได้ก่อน
ผม
อ่าคนนี้เดี๋ยวให้วัดนะคะผู้ชนะคนที่หนึ่งไปเขียนวิธีทำที่หน้ากระดานเลยอ่ะคนที่สอง
ผมผม ผมครับผมครับ
อ่ะ อ่ะคนที่สองใครอ่ะตะวันอ่ะเรานั่งก่อนตะวันก่อนคนที่สองมานะคะนี้อ่ะเขียนเลยค่ะลูก เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าที่เพื่อนหยิบซูชิมาเนี่ยเราคิดราคาถูกไหมแล้ววันนี้เราต้องจ่ายเงินที่ซูชิเนี่ยทั้งหมดกี่บาทโอเคไหมคนที่อยู่ตรงนี้เตรียมนะอีกสองคนนะลูก อ่ามาดูซิว่าเพื่อนคิดเลขถูกไหมนะคะ ลุ้นไหมลุ้นกันไปกับเพื่อนไหม เออรอดูเพื่อนๆนะคะว่าวันนี้เราจะจ่ายเงินถูกหรือเปล่าวันนี้เราเอาเงินมาพอไหมนะคะ ได้ไหมลูกอ่าใครคิดได้ก่อนคนที่หนึ่งคือวัดคนที่สองคือตะวันใช่ไหมอ่าอีกสองคนเตรียมตัวเลย อ่ะตะวันเสร็จแล้วไหนตะวันลองหยิบซูชิของตะวันมาให้คุณครูดูสิคะอ่านี่จานของตะวันถูกต้องไหมคะลูกตะวัน อันนี้อะไรเก้าสิบเก้าตัวเลขถูกไหมอ่าเพื่อนๆดูนะคะตัวเลขถูกนะลูกอันนี้สี่สิบสองเอาไปทำอะไรกันบวกกันใช่ไหมลูกอ่ะแล้วก็เอาไปลบกับอะไรลูกลบกับอะไรหกคำตอบที่ได้คือร้อยอะไรลูก ร้อยสามสิบห้าถูกไหมคะอ่าถูกตบมือให้เพื่อนหน่อย อ่าไหนดูของวัด อ่าวัดมีอะไรบ้าง วัดมีอ่าวัดอยากกินซูชิโอ้โหเจ็ดสิบสี่บาทแล้วคูณกับกุ้งอีกยี่สิบกลายเป็นเท่าไหร่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบบาทใช่ไหมลูกแล้วก็เอาไปลบกับหกสิบเจ็ดตอบเท่าไหร่ลูกตอบเท่าไหร่
หนึ่งพันสี่ร้อยสาม
อ่ามีเงินมาพอไหมวันนี้มีเงินมาพอไหมโอ้มีเงินมาพอด้วยอ่ะคนต่อไปอีกสองคนอีกสองคนค่ะลูก อ่ะกันข้างนี้กันข้างนี้ออมข้างนี้ลูก อ่าลบนะคะเขียนสองข้างหนูลบเลยค่ะลูกหนูลบเลย อ่าคิดวิธีข้างนี้ อ่าลบเลยนะคะ อาการเสร็จหรือยังลูกอ่าโอเคของการวันนี้นะคะการได้ซูชิทั้งหมดต้องจ่ายเงินกี่บาทกัน
สามร้อยห้าสิบครับ
อ่าสามร้อยห้าสิบนะคะก็คือเอาห้าสิบแล้วคูณด้วยเจ็ดอ่าถูกต้องค่ะต่อไป ของออม คนสุดท้ายแล้วรออีกนิดนึงนะคะ คนสุดท้ายแล้ว อ่าเดี๋ยวเราดูนะคะว่าเพื่อนๆคิดเลขถูกไหม อ่าออมเดี๋ยวออมกลับมานั่งที่ค่ะลูกอ่าซูชิของออมมีอะไรบ้าง ซูชิของออมมีอะไรบ้าง อ่ามีอันนี้ใช่ไหมคะสี่สิบสามแล้วอีกหนึ่งชิ้นอยู่ไหนลูก
แต่ว่าไข่
อ่าหยิบให้ครูหน่อย สี่สิบสามแล้วลบด้วยอะไรคะ สี่สิบสามลบสิบเก้าเหลือเท่าไหร่เอาเพื่อนๆดูบนกระดาน